ชื่อไทยเหรอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว พ่อใจเย็น สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทานข้าวกันค่ะ อาหารเช้าแม่โสค่ะ ง่ายๆค่ะ แซลมอนอบแล้วก็มีผักอะไรแม่โสก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าแม่โสไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ กินแต่ปลาค่ะ มาอยู่ที่นี่ก็เลย ได้ปลาแซลมอนนะคะ ช่วยชีวิตไว้ค่ะ ปลาแซลมอนที่นี่นะคะ ถูกกว่าที่บ้านเราค่ะ ค่อนข้างจะเยอะเลยด้วยแม่โสว่านะคะ เพราะว่า มันอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหมคะแม่โสว่ามันมาจากทางนอร์เวย์นะคะ อังกฤษมันก็อยู่ใกล้นอร์เวย์มากเลยค่ะ มันก็เลยถูก ดีสำหรับแม่โสค่ะ เพราะว่าแม่โสกินปลาค่ะ ซอยหอมใส่มะเขือเทศนิดนึง ซอยพริกค่ะ แล้วก็ บีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ กินง่ายๆค่ะ เพราะว่าจะไปทำกับข้าวเหมือนบ้านเรานี่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องปรุงแล้วค่ะ มีผักชีด้วยค่ะ แต่ว่าผักชีที่นี่กลิ่นไม่แรงเหมือนบ้านเรานะคะ วันนี้แม่โสมีงานสำคัญค่ะ อันนี้ค่ะ รู้ไหมคะอะไร ปัตเตอร์เลียนตัดผมค่ะ เราลองเดินไปแถวร้านตัดผมค่ะ ไปถามราคา ตัดผมผู้ชายว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่ประมาณ 15 ปาวด์หรือประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ แม่โสก็เลยบอกคุณพ่อว่า สั่งปัตเตอร์เลียนมาตัดเองไหม เดี๋ยวแม่โสจะตัดให้ แต่ว่าไม่เคยตัดมาก่อนเลยนะคะ แต่ก็ต้องมาลองดูกันนะคะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันแพงนะคะ อะไรที่ทำได้เราก็ต้องทำเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง คุณริชาร์ดเขาก็เป็นคนที่ง่ายๆนะคะ เขาแค่อยากให้ได้ผมสั้นจะตัดออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันไม่น่าเกลียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่โสกินข้าวก่อนค่ะ เติมพลังค่ะ เดี๋ยวแม่โสจะแกะกล่อง ปัตเตอร์เลียนนะคะ ไม่รู้มันมีอะไรข้างในบ้างค่ะ ไม่มีอะไร นี่น่าจะเป็นซองกันชื้น ใส่มาใน ซอง ถุงผ้าอย่างดีเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็น ผ้าคลุมแน่เลยค่ะเนี่ย โอ้ ใช่เลย ผ้าคลุมตัดผมค่ะ รู้งี้เรียนตัดผมก่อนมาที่นี่ก็ดีนะคะท่านผู้ชม แม่โสจะได้หารายได้เสริมเลยค่ะ เพราะว่าผู้ชายเขาตัดผมบ่อยใช่ไหมคะ เดือนหนึ่งก็อย่างน้อย1ครั้งนะคะ อันนี้เป็นคู่มือ มีกรรไกรให้ด้วยค่ะ สวยไหมคะ สีสันเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ยังใช้งานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่โสเอาอันนี้ไปชาร์จแบตก่อนนะคะ ส่วนคุณพ่อก็นั่งทำใจอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะ
Come on.
นั่งนิ่งๆนะคะคุณพ่อ Sit still.
Don't you worry. <laughs> Come on.
จะเอาให้หล่อเลย โอเคไหม อ๋อ ไม่มีคลิปอะคุณพ่อ
I don't know where to fasten it.
อ๋อมี
Me, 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 me.
ไอ้สแกโค ใช่สุดท้ายเหรอ โอ้โหคุณพ่ออยู่อ้วนมากเลยอ่ะ
Just tie it up.
อันนี้มัน nearly not get you.
It's fine.
โอเคได้ยัง
Right. Okay.
<laughs> Sit still นะ คุณพ่อบอกว่าให้ใช้เบอร์4ก่อนนะคะ ไถไปเลย โอ้ sound very fast fast คุณพ่อ
Oh no.
Ready? เอาแล้วนะ Straight into your hair นะพ่อ ออกมาเยอะขนาดนี้แล้วนะ
Come on.
โอ้ หล่อเลยค่ะ <laughs> หล่อแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวแม่โสจะเอาคุณพ่อเป็นแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดออกมาแล้วสวยเนี่ย เดี๋ยวแม่โสจะติดป้ายไว้หน้าบ้านเลยค่ะว่ารับตัดผมค่ะ หารายได้พิเศษ Sit still นั่งนิ่งๆ
นั่งนิ่งๆ
นั่งนิ่งๆ ดูท่าคุณพ่อจะเชื่อ ดูท่าคุณพ่อจะเชื่อใจแม่โสมากเลยนะคะ นั่งแบบสบายใจมากเลยค่ะ
No barber goes down the face.
<laughs> Sorry darling. เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนหวีกันใหม่นะคะ
Okay, so it's that way. Oh,
โอ้ย
okay.
พ่อบอกว่าอันนี้ตัดด้านข้างค่ะ
Now you keep level. You keep level this time from back there right to the front there, level. Okay?
ตรงนี้ไม่เอาน้องพ่อ
No, just the top bit. Now you got the left one to do now. Just flick off. There you go. And then you want the left one. Put the left one on. Okay. Yeah. Oh.
ตัดเองดีกว่า โอ้ย
Okay.
อะไรอ่ะ
Right. Now you want a smaller blade now to do the sides and back. Watch it now, do not go over the top, else I'll end up like a monk.
คุณพ่อเอานี่ไหม <laughs> นี่ก็ลุกโอเคแล้วนะ
I don't want to look like a monk.
ตรงนี้โอเคแล้วเนี่ย
So, right, okay. So just,
เดี๋ยว
okay.
เอาหวีด้วยดีกว่าค่ะ คุณพ่อเบนโย แม่โสว่าเยี่ยมเลยค่ะ คุณพ่อว่าไง
What about this side?
เดี๋ยว บ่นว่าผมยาวมาตั้งนานแล้วค่ะเนี่ยตั้งแต่มาจากเมืองไทยยังไม่เคยตัดผมเลยนะคะ แม่โสว่าตัดเอง2รอบก็ได้ค่าปัตเตอร์เลียนคืนแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว <laughs>
Well.
หล่อขึ้นเยอะเลย คุณพ่อมั่นใจแม่โสมากเลยนะคะ ไม่เอากระจกมาส่องตัวเองเลยค่ะ <laughs> เยี่ยม
Well.
<laughs> ปกติคุณพ่อก็ชอบตัดผมเองอยู่แล้วนะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ จริงๆแกเป็นคนหัวสวยด้วยค่ะ แล้วก็ตัดง่ายนะคะ เพราะแกตัดทรงเหมือนทรงนักเรียนนะคะ แค่ไล่ลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างสั้นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แกชอบผมสั้นนะคะ เก็บรายละเอียดข้างล่างหน่อยนะคะ โสว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
Mm-hmm.
เบาหัวขึ้นเยอะเลย สบายหัวแล้วสิ พ่อบอกว่าตัดสั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนเดียวก็ยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้ตัดใหม่อีก เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม สู้ช่างร้านตัดผมได้ไหมคะ ครั้งแรกเองนะคะเนี่ย ไม่ถือว่าดีเลยแหละ ครั้งที่2ครั้งที่3อาจจะดีขึ้นนะคะ
100 บาท
คุณพ่อบอกว่าจ่ายค่าแรง
100 บาท
จ่ายค่าตัดผมให้100 บาทค่ะ ถ้าไปจ้างเขาตัดนี่ประมาณ600-700แล้วค่ะ ให้แม่โสตัดให้คิด100 บาท แถมตัดขนในหูให้ด้วย
No, yeah.
เนอะเนอะ
Yeah. No, no, no. Yeah.
โกนหนวดให้ด้วยไหมคะ
No, thank you.
ไม่เอาค่ะ
My out.
ไม่โสว่าโอเคแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
Huh? Okay.
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 พ่อใจเย็นจะ